สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยนะครับ ผมปั๊มเองฮะท่านผู้ชมกำลังรับชม SMProductions Wrestling นะครับ สืบเนื่องจากคลิปการรีวิว Hell in a Cell ปี 2022 ที่ผ่านมานี้นะครับผมที่ผมได้พูดเอาไว้ในคลิปนั้นนะฮะว่าผมเองเนี่ยไม่ค่อยพอใจการที่ศึกนี้เนี่ยนะครับชื่อศึกว่า Hell in a Cell แต่มีแมตช์ Hell in a Cell อยู่แค่แมตช์เดียว และที่สำคัญคืออย่างที่ก็มีบางคนคอมเมนต์ไว้เหมือนกันนะฮะ มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นปัญหามาสักพักหนึ่งแล้วแหละ หรือปีก่อนๆเนี่ยมี 2 แมตช์ก็ยังพออนุโลมได้อยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ผมเองก็มีปัญหาในเชิงของความสำคัญแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของกิมมิกอันนี้ด้วยกับการที่เขาเอากิมมิกของแมตช์ Hell in a Cell เนี่ยมาจัดเป็นศึกประจำปีเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แล้วมันไม่ใช่แค่ปัญหากับศึก Hell in a Cell หรือ Match Hell in a Cell อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แมตช์กติกาอื่นๆ อย่างเช่น TLC นะครับหรือว่า Extreme Rules หลายๆ ครั้งเนี่ยนะฮะเราจะเห็นศึกอย่างเช่นศึก Extreme Rules ชื่อศึกก็ชื่อว่าศึก Extreme Rules เลยนะฮะแต่มีแมตช์กติกาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมซึ่งมันอาจจะทำให้บางที มันน่าสงสัยว่าทำไมต้องตั้งชื่อว่าศึก Extreme Rule ในเมื่อแบบมี Extreme Rule อยู่แค่แมตช์เดียว แล้วตลอดทั้งรายการมึงไม่พูดถึง Extreme Rules เลยอะนะฮะ มันก็เลยทำให้กติกาพวกนี้มันดูมีความศักดิ์สิทธิ์ลดลง ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะ ผมเองก็ไม่รู้อ่ะผมก็พูดตรงๆว่าผมก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้เพิ่งมามีปัญหานี้นะฮะ มันก็เป็นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะ ตั้งแต่ WWE เนี่ยเริ่มนำชื่อกติกาพวกนี้ฮะมาตั้งเป็นชื่อศึก Pay Per View นั่นเอง Extreme Rules นะฮะ Hell in a Cell แล้วก็ TLC 3 ศึกเนี่ยคือปัญหาใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ เพราะว่าการที่ทำอย่างเงี้ยนะฮะ การที่เราตั้งชื่อศึกเป็นกติกาเนี่ย มันเหมือนเป็นการสัญญาทางอ้อมว่าศึกเนี้ยมันเกี่ยวกับ กติกาอันเนี้ย แล้วพอปรากฏว่ามันดูศึกจริงๆเนี่ยมีแมตช์จืดๆธรรมดาที่แบบเอามาคั่นรายการอย่างเงี้ยเยอะๆเนี่ยมันก็จะดูเหมือนกับไหนล่ะ TLC กูไหนล่ะ Hell in a Cell กูเมื่อไหร่กูจะได้ดูว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะเป็นข้อเสียในเรื่องของความแบบว่าความต่อเนื่องของอารมณ์ของคนดูเวลาคนดูดูรายการเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะอย่าง Hell in a Cell ที่แบบเขาแยกเอา Hell in a Cell แมตช์แรกไว้ต้นรายการ แล้วเอาอีกแมตช์หนึ่งไว้สุดท้ายรายการนะฮะ โดยที่ในช่วงตรงกลางเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลย ซึ่งผมเข้าใจได้ว่า Hell in a Cell เนี่ยนะฮะมันเป็นกติกาที่หนึ่งคือใช้งบเยอะมากนะครับ การจะแบบว่าสรรหาอุปกรณ์แล้วก็รวมถึงซักซ้อมนักมวยปล้ำเนี่ยมันและที่สำคัญมันเสี่ยงอันตรายต่อตัวนักมวยปล้ำมากพอสมควร การที่จะให้ศึก Hell in a Cell เนี่ยเป็นแมตช์ Hell in a Cell ทุกทุกแมตช์เลยมันก็เป็นไปไม่ได้ อันนี้ผมก็เข้าใจ เช่นเดียวกับ TLC เช่นเดียวกับ Extreme Rules เหมือนกันนะฮะ ซึ่งสำหรับบางกติกาเนี่ยฮะมันก็อาจจะ work ได้อย่างเช่นแมตช์ Royal Rumble นะฮะกติกาแมตช์ Royal Rumble ที่ศึก Royal Rumble เนี่ยโอเค อันนี้พออนุโลมได้เพราะมันเป็นกติกาที่ใหญ่มากแล้วแมตช์นึงเนี่ยแม่งเกือบชั่วโมงชั่วโมงกว่ากัน เกือบจะทุกรอบอะโอเค อันนี้ให้ผ่าน หรืออย่างเช่นศึก Money in the Bank นะฮะแมตช์กติกาแมตช์ Money in the Bank เนี่ยก็คือว่ามีรางวัลเป็น Money in the Bank ยังไงการสัญญาด้วยชื่อศึกเนี่ยมันก็คือไอกระเป๋าอันเนี้ยไม่ใช่กติกานะครับผมไม่ได้เป็นกติกาคือ Money in the Bank มันก็เหมือน TLC แหละจริงๆแต่มันคือ TLC ที่ถ้าคุณชนะแล้วคุณจะได้ Money in the Bank ไงโอเค อันเนี้ยได้ แต่สำหรับ Hell in a Cell หรือ TLC เป็นต้นเนี่ยนะฮะ มันเป็นกติกาที่แบบว่าไม่ได้การันตีรางวัลนะครับ มันเป็นกติกาที่มีจุดกำเนิดมาจากอย่างอื่น ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมลองคิดถึงที่มาของไอ้กติกาพวกนี้ดูนะฮะทำไมกติกาพวกนี้มันถึงแบบว่ากลายมาเป็นกติกาที่กลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วในมวยปล้ำในสมาคม WWE เนี่ยนะฮะ Hell in a Cell Match แรกเนี่ยครับ เกิดขึ้นที่ศึก Bad Blood in Your House ปี 1997 เป็นแมตช์ระหว่าง Shawn Michaels เจอกับ The Undertaker นะฮะ แล้วมันเป็นแมตช์ที่เป็นเนื้อเรื่องระหว่างความแค้นความเกลียดชังระหว่างทั้งสองคนนะครับ คือเหมือนกับแบบว่ามึงกับกูเนี่ยยังไงต้องตายกันไปข้างหนึ่งให้ได้อะนะฮะ ไม่มีใครชนะไม่ยอมไม่จบแน่ๆ ก็เลยเอาจับไปขังไว้ในกรงอ่ะ เพื่อให้แบบว่าอยู่ในเนี้ยจนกว่าจะมีสักคนหนึ่งแพ้แบบแพ้สิ้นซากไปเลย หรืออย่าง TLC เนี่ยฮะก็เกิดจากการที่นักมวยปล้ำแท็กทีม 3 ทีม เป็นทีมที่บ้าบิ่นมากในเรื่องของการใช้อาวุธและใช้กันในหลายสไตล์หลายแนว โดยมีที่มาของความชื่นชอบและความถนัดความเก่งกาจในการใช้อาวุธเนี่ยแตกต่างกัน นั่นก็คือทีมของ Edge กับ Christian The Hardy Boys แล้วก็ The Dudley Boys นะครับสามทีมนี้มาบรรจบกันจนเกิดเป็นกติกา TLC ขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม และตลอดประวัติของวงการมวยปล้ำมาเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมมันก็มีหลายแมตช์เหลือเกินนะครับที่มันเป็นกติกาพวกนี้โดยมันไม่ได้สัญญาอะไรกับเราไว้มากมายขนาดนั้น เพราะว่าแมตช์เหล่านี้มันเกิดขึ้นที่ศึกที่แตกต่างกันออกไป แล้วมันเกิดขึ้นได้หลายครั้งมากๆ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ของปีเท่านั้น หรือเกิดขึ้นแค่ที่ศึกนี้ของปีเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม WrestleMania ก็เคยมี TLC มาแล้ว WrestleMania เคยมี Hell in a Cell มาแล้วนะครับผมศึกแม้อย่างศึกอื่นๆ ที่มันมีกติกาอย่างอื่น หรือว่าคอนเซปต์อื่นๆ เป็นไฮไลท์อย่าง King of the Ring อย่างเงี้ยทัวร์นาเมนต์ King of the Ring เนี่ยครับ มันก็ยังเคยมี Hell in a Cell เป็นแมตช์อยู่ในรายการเหมือนกัน แต่เมื่อดูในปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันก็กลายเป็นว่าอ๋อนี่ไง เดี๋ยวเดือนนี้ก็ Hell in a Cell แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเลยทำให้แบบว่ากติกาของ Hell in a Cell เนี่ยมันดูไม่ค่อยมีความเข้มข้น หรือมันความเข้มข้นมันลดน้อยลงมากๆนะครับเช่นเดียวกับ TLC เช่นเดียวกับ Extreme Rules ด้วยเหมือนกันสำหรับสาเหตุที่ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นอันนี้ผมเองก็พูดตรงๆว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะสิ่งหนึ่งที่พอจะเข้าใจได้เลยก็คงจะเป็นเรื่องงบนะฮะ สังเกตได้ชัดเจนในปี 2017 นะฮะถ้าท่านผู้ชมจำได้ ผมว่าปี 2017 เนี่ยมันเป็นปีที่แบบปัญหาเนี่ยมันเริ่มจะหนักขึ้นหนักขึ้นมากๆจริงๆ อย่างเช่น TLC 2017 มี TLC อยู่แมตช์เดียวนี่ผมจำได้แม่นเลยนะฮะ และช่วงนั้นเนี่ยมันก็ยังมีอย่างอื่นที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า WWE ช่วงนั้นเนี่ยงบต่ำนะครับผมนั่นก็คือการเลิกใช้พลุการเลิกใช้ pyro ต่างๆในปีนั้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นสาเหตุจากงบประมาณที่ไม่พอเนี่ยนะฮะก็ผมเชื่อว่าก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้นะฮะยิ่งล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าวินส์แม็กแมนกับจอห์นลอริไนติสเนี่ยนะฮะจอห์นนี่เอสเนี่ยไป ผมจะใช้คำว่าอะไรให้มัน ไม่ติดเหลืองดีวะเอาเป็นว่าแบบไป กับคนในบริษัทกันเองเนี่ยนะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยวะแต่ก็คือมันก็มีคนออกมาแซวอะว่าแบบว่าเฮ้ยหรือว่าที่วินส์มันปล่อยพวกเบรไวแอดพวกอลิสเตอร์แบล็กบรอนสโมโจเมอร์ฟี่อะไรพวกนี้ที่ release ออกไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าต้องการเงินไปจ่ายค่าหรือเปล่าวะ ก็คือผมเห็นคนแซวในอินเทอร์เน็ตนะท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้พูดว่ามันเป็นความจริงหรืออะไรนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้านอกจากปัญหาเรื่องงบกับเรื่อง booking แล้วเนี่ยมันก็คงจะไม่มีอย่างอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งเลยที่ผมเชื่ออย่างสุดชีวิตว่ามันจะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างง่ายมาก ง่ายมากๆแบบง่ายมากๆเลยนะฮะ เปลี่ยนชื่อศึกครับท่านผู้ชมมันคือสิ่งที่ผมต้องการมาสักพักหนึ่งแล้วโดยเฉพาะตั้งแต่ที่แบบมันปัญหาเนี่ยมันเริ่มเด่นชัดหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนแบบศึก TLC มี TLC แมตช์เดียว Hell in a Cell มี Hell in a Cell แมตช์เดียวอย่างเงี้ยมันแบบ มันไม่ work ว่ะรู้สึกว่ะในขณะเดียวกันถ้าคุณเปลี่ยนชื่อศึกเนี่ยเป็นอย่างอื่นไปเลย Hell in a Cell มึงตั้งชื่อว่าแบบ No Way Out หรือ Over the Limit หรือเหี้ยอะไรก็ช่างไปอะไรก็ว่าไปอ่ะนะฮะแล้วก็แบบมีแมตช์ Hell in a Cell แมตช์หนึ่งหรือถ้าให้ดีไปเลยเนี่ยกลับไปทำแบบเดิมที่คุณเคยทำในยุค Ruthless Aggression ในยุค Attitude ซะนะครับผมใช้กติกาพวกนี้ให้มันคุ้มหน่อยนำกติกาพวกนี้มาใช้เมื่อเนื้อเรื่องมันต้องการนะฮะเนื้อเรื่องของใครก็ช่างในสมาคมคุณมีเนื้อเรื่องตั้งกี่เส้นน่ะที่มันโยงกันอยู่ในจักรวาลของคุณเนี่ยนะฮะคุณรอให้เนื้อเรื่องของคู่ใดคู่หนึ่งเนี่ยมันถึงจุดที่มันเดือดจริงๆที่มันคู่ควรกับการเอา Hell in a Cell มาใช้จริงๆแล้วค่อยเอามาใช้ที่ศึกไหนก็ได้เอามาใช้ที่ Survivor Series ยังได้เลยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นชื่อศึกไหนๆโดยเฉพาะด้วยซ้ำนะครับผม TLC กับ Extreme Rules ก็เหมือนกันนะครับก็คือรอให้เนื้อเรื่องมันถึงจุดที่มันแบบเฮ้ยมึงกับกูเนี่ยต้องตายกันไปข้างหนึ่งหรือกูกับมึงเนี่ยสู้กันธรรมดาเนี่ยมันไม่พอว่ะกูอยากจะอัดมึงด้วยไม้เคนโดเหลือเกินมึงมา No Holds Barred มึงมา Extreme Rules กับกูดีกว่าอะไรก็ว่าไปนะฮะแทนที่จะให้มันเป็นธรรมเนียมประจำเดือนน่ะของทุกๆปีแบบอย่างช่วงปีก่อนๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า Hell in a Cell อยู่เดือนตุลาอย่างเงี้ยนะและอยู่ดีๆปี2ปีที่ผ่านมามันย้ายกลับมาเป็นมิถุนาผมก็ไม่รู้จะย้ายทำไมนะฮะแล้วก็อย่างเช่นแบบ TLC ส่วนใหญ่จะอยู่แบบสิ้นปีเดือนธันวาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำไมวะทำไมต้องเรียงอย่างนั้นผมก็ไม่เข้าใจนะฮะนี่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเก็บมาในใจนานมากแล้วตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหากับมันมากขนาดนั้นแต่พอมันเป็นเยอะขึ้นเจอเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็แบบ มันก็สั่งสมอะนะฮะท่านผู้ชมผมเลยอยากจะมาพูดสักนิดหนึ่งและอยากจะแนะนำ WWE เหลือเกินว่าแบบวิธีง่ายมากๆเลยนะฮะมึงเปลี่ยนชื่อศึกจบเลยไม่ต้องเอาชื่อ Hell in a Cell กับ TLC Extreme Rules อะไรพวกนี้มาใช้นะครับเปลี่ยนเป็นเอา Armageddon กลับมาหรือเอา Judgment Day กับชื่อศึกเท่ๆในสมัยก่อนของมึงเนี่ยมีเยอะแยะจะตายทำไมถึงไม่เอามาใช้เอาชื่อกติกามาใช้ทำไมนะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะและปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมมีกับวงการมวยปล้ำโดยเฉพาะในสมาคม WWE มาสักพักหนึ่งแล้วผมก็อยากจะมาพูดถึงสักนิดหนึ่งแล้วผมก็อยากจะนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายมากๆแบบง่ายมากๆเลยนะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็เชิญคอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างเลยนะครับผมบางคนอาจจะมีวิธีแก้ปัญหาที่มันดีและสร้างสรรค์กว่านี้ละเอียดกว่านี้มันอาจจะช่วยแบบแก้ปัญหาอื่นๆได้ด้วยในขณะเดียวกันเลยเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะท่านผู้ชมยังไงมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างผมยินดีอ่านความคิดเห็นของทุกคนเลยนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละฮะจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรเยอะมากเท่าไหร่แต่ก็คือแบบปัญหาเนี่ยผมมองว่าด้วยความที่มันอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาใหญ่พอสมควรแล้วแหละนะฮะแล้วมันไม่ได้ยากเลยที่จะแก้ปัญหานี้นะฮะก็อยากจะให้ WWE เขารีบแก้โดยเร็วแต่ในขณะเดียวกันผมก็ค่อนข้างมั่นใจพอสมควรว่าเขาก็คงจะไม่แก้หรอกถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม SMProductions Wrestling เอาไว้ให้ด้วยนะครับผมฝากเข้าไปเยี่ยมชมสถานีมวยปล้ำไว้ด้วยเช่นกันนะฮะก็ขอขอบคุณมากท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยที่เข้ามารับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปหากผมปั๊มนะฮะ SMProductions Wrestling วันนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับขอขอบคุณมากและสวัสดีครับ